สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดขออวยความสวยของลูกสาวนิดนึงนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะน้องมาอัปเดต IG แล้วนะคะ แถมยังจัดภาพมาเป็นเซตให้แฟนๆได้หายคิดถึงอีกด้วยนะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าลูกสาวยุ่งมากค่ะทุกคนทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะคะ แต่ใดๆน้องก็ยังมาอัพ IG ช่วยค่ายโปรโมทคอนเดโชในวันที่ 31 นี้นะ ซึ่งลูกสาวของเราบอกตามตรงเลยว่าสวยมากค่ะสวยมาก อันนี้สวยตาแตกเลยจริงๆนะคะ อันนี้คือสรุปปัจจุบันน้องผมยาวแล้วใช่ไหม อันนี้แอดก็งงนะคะ แอดไม่รู้เหมือนกันว่าจะสั้นหรือจะยาว แต่ใดๆก็การันตีนะคะว่าน้องเลิศทุกลุคอยู่แล้วจ้ะ อย่างลุคนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เต็ม10ไม่หักอีกแล้ว ทำไมถึงเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าแบบธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้แบบโชว์สัดส่วนอะไรอะแต่โคตรเซ็กซี่เลยเนาะ เอาจริงๆทุกคนดูอย่างชุดนี้นะคะ คือมันไม่ได้เป็นชุดที่ดูเซ็กซี่เลยทุกคน แขนยาวขายาวเอวลอยนิดหน่อยโชว์กล้ามท้องน้อยๆของน้อง เอาจริงๆแค่นี้แต่ใส่ออกมาแล้วแบบมันดูดีมากอะมันดูมีคลาสนะคะ ดูเซ็กซี่แถมยังดูเท่อีกด้วย น่าจะ inner น้องด้วยนะคะในการถ่ายภาพนะ เท่าที่แอดดูเนาะ ใส่ตรงสายตาแหม ถึงหลายต่อหลายคนจะบอกแล้วนะคะว่าสมกับการเป็นแฟชั่นไอคอน แต่ก็จะพูดอีกครั้งนะคะว่าสมมงจริงๆ กับการเป็นแฟชั่นไอคอนที่หลายคนทั่วโลกจับตามองค่ะ ขอข้ามฝั่งนะคะมาที่เพื่อน love อีกคนก็คือน้องแชงนะคะ ที่จะปล่อยผลงานโซโล่เดี่ยวออกมาเร็วๆนี้ น้องก็มาอัพ IG ตั้งแต่เช้าวันนี้เลยนะ ช่วงนี้แอดว่าสาวๆน่าจะยุ่งกันมากเลยนะคะ เพราะว่าคอนเดโชใกล้ที่จะมาถึงแล้วเนอะน่าจะซ้อมกันหนักมากๆ ไม่รู้ว่าสาวๆรับรู้ถึงดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือเปล่า แต่ใดตอนนี้แอดบอกตรงเลยว่าแอด love energy น้องแชงมาก ใครด่าเพื่อนฉัน ฉันถ่ายรูปคู่กับเพื่อน love แล้วอัพลง IG ซะเลยจ้า เนี่ยเป็นไงคะทุกคนสุดสองสาวสุดมากนะคะ มันไม่ใช่แค่แบบดาราออกมาแก้ข่าวแบบวงการบันเทิงทั่วไปว่าแบบเรารักกันดีค่ะ แต่เรารักกันมาตลอดอยู่แล้วเว้ย อันนี้คือเขาสนิทกันมาจะ10 ปีแล้วทุกคน เนี่ยใจพูดไงอ่ะดูดิ อัพ3ภาพ2ใน3น้องโพสต์ภาพคู่หูเพื่อน love กับน้องลิสเลยนะคะ โอ๊ยน่ารักอ่ะเอาจริงๆแอบคิดว่าเหมือนมหกรรมแหกหน้าคนที่ด่าน้องลิสเมื่อวานนี้เลยนะคะ บอกตรงตอนนี้แอดรักแชยองมากขึ้นไปอีก แล้วก็ใดๆขอสัญญานะคะว่าถ้าโซโล่เดี่ยวหนูมาแอดจะช่วยปั่นวิวเนอะ24 ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนเลยค่ะ แอดช่วยนะคะ ถึง main แอดจะเป็นน้องลิสแต่ว่าแอดอะก็รักแล้วก็เอ็นดูสี่สาวทุกคนนะ แล้วก็ชอบความรักนะคะที่ทุกคนมอบให้กันและกันแบบนี้นะ มีความรู้สึกแบบมันน่ารักอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ศิลปินวง girl group K-pop ทั่วไป แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีความรักให้กันและกัน แล้วก็เป็นห่วงกันและกันด้วย อ่ะยังไงก็ขอฝากอีกนิดนะคะ ก่อนที่จะไปชมคอนเสิร์ต The Show ในวันที่ 31 มกราคมนี้ สุดสาวเขามีไปออกอากาศในรายการ The Late Late Show ค่ะ กับพิธีกรเจมส์คาร์เดนด้วย ซึ่งเป็นรายการทอล์กโชว์ชื่อดังนะคะ ทางโทรทัศน์ในสหรัฐ สาวๆเคยไปออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสี่สาวจะมาแบ่งปันเรื่องราวในคอนเสิร์ต The Show ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็แสดงเพลง Pretty Savage ออกอากาศครั้งแรกในอเมริกาอีกด้วย ไปสุดมากๆนะคะสาวๆสมกับวง girl group เบอร์หนึ่งจริงๆค่ะ จะโปรโมททั้งทีไปโปรโมทที่อเมริกาเลยจ้ะแม่อ่ะแล้วก็ถ้าใครอยากรับชมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันวันพรุ่งนี้ค่ะ เวลาประมาณเที่ยง 37 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะคะ